ครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับแท็กเตอร์โดม Channel วันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงน้ำหนักนะครับ แล้วก็ราคาของอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ผมจะพูดถึงหลักๆมี 4 ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกเป็น โรตารี่นะครับ เดี๋ยวจะไม่พูดรายละเอียดนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับจะเป็น นี่ครับ ชุดใบดันหน้านะครับ จะมีตัวใบดันนะครับ แล้วก็ ชุดคานข้างในคุณนะครับ ชุดคานนะครับ ต่อหมดนี่เลยนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ ตัวรถน่าจะรู้ๆอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่พูดนะครับ ตัวนี้เป็นผานบุกเบิกนะครับ เป็นตัวของเขาเลยนะครับนี่ เป็นตัวของ L50 นะครับ เป็นตัวแรกของเขาเลยนะครับนี่ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นผานพรวนนะครับนี่ DS 246F นะครับสลับ L47 แล้วก็ L50 นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงผาน6กันเลยนะ เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผาน6ตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่อาจจะมีเสียงไก่รบกวนหน่อยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 400 กิโลกรัมนะครับนี่แต่ผมก็เคยพูดไปแล้วแหละ พูดกับผานขากระทูนะครับ 400 กิโลกรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ 46,300 บาทนะครับ 46,300 บาทนะครับสำหรับ DS 246F นะครับ ใบ 24จำนวน 6 ใบนะครับ ช่วงนี้เอาอุปกรณ์มาไว้ที่หลังบ้านแล้วก็ผานตัวนี้นะครับ เป็นผานบุกเบิกนะครับ DP 224F นะครับ เดี๋ยวตัวนี้มันจะมี 2 รุ่นนะครับ มันจะมี 224F Heavy Plus 2 แล้วก็ 1 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1 นะครับ สังเกตยังไงนะครับ พัด1พัด2นะครับ มันมีข้อแตกต่างกันเยอะอยู่นะ 1 ขาตัวเนี้ยจะเป็นสีดำนะครับถ้าพัด2นะ เป็นตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดกับโครงตัวนี้แค่ 4 ตัวนะครับ ตัวนี้จะมี 6 ตัวนะครับ รู้สึกว่าน่าจะแข็งแรงกว่าอยู่นะครับ ของตัวนี้นะครับ พัด1นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 41,500 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 350 กิโลกรัมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใบ 22 นะครับ เท่ากันกับพัด2นะครับ พัด2ราคาจะอยู่ที่ 41,000 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 315 กิโลกรัมนะครับ ต่างกันอยู่ที่ 35 กิโลกรัมนะครับ กับ ขาดำแล้วก็ขาส้มนะครับ น่าจะเกี่ยวกับน็อตที่หายไปนะครับ ปกติจะมี 6 เนาะก็เหลือ 4 นะครับ แล้วก็ชุดดันหน้านะครับเนี่ยใบดันตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อของมันคือ FD 186F นะครับ ใบดันของมันนะครับจะยาวอยู่ที่ 186เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ชุดโครงทางด้านในนะครับ เนี่ยชุดเนี่ย น้ำหนักมันรวมทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ ไหนล่ะ 420 กิโลกรัมโอ้หนักนะครับ 420 กิโลกรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ 55,500 บาทนะครับ เนี่ยแค่ชุดใบดันหน้าเนี่ยแพงกว่าผาน4แล้วก็ผาน6อีกเลยนะครับ นะนี่นะครับ 55,500 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 420 กิโลกรัมนะครับ ไปดูโรตารี่ครับต่อไป สำหรับโรตารี่นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า จอบหมุนนะครับ เนี่ย ของตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะ RX 183F นะครับ183เซนติเมตรนะครับ มันจะสั้นกว่าไอ้นั่นอยู่นะ มันจะสั้นกว่าใบดันหน้าอยู่นะครับ สั้นกว่าอยู่3เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่183เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ น้ำหนัก 340.5 กิโลกรัมนะครับ ตีเป็น341เลยก็ได้นะครับ ราคาที่ 64,500 บาทนะครับ ตัวนี้จะแพงกว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่นะฮะ เรื่องฟันเรื่องกี่เซนกี่เซนผมคงจะไม่พูดถึงนะครับตัวนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็มีเนี่ยครับ ตัวรถผมก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ ไม่มีอะไรจะรีวิวอีกนะครับ แต่ว่า L47 นะครับ เขาบอกว่า L47 กับ L50 ไม่ต่างอะไรกันมากไม่จริงนะครับโอ้มันจริงอยู่บางอย่างนะครับ แต่บางอย่างมันก็ไม่จริงเดียว นะครับ ดีมานะก็เริ่มจะออกภาษาอีสานไปแล้วนะครับ แทรกเตอร์โดมครับสติกเกอร์ของผมเองนะครับ ออกแบบเอง นะครับ นี่ท่อยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วยังไม่ถึง1,000 sub แทรกเตอร์โดมผมติดทั้งสองทางเลยนะครับ นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับกราบสวัสดีครับ